เผ็ดร้อนขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
วันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้แล้วนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าจะมีคำตัดสินคดียุบพรรคก้าวไกลแล้วก็วันที่ สิบสี่ สิงหาคมก็เป็นคดีคุณเศรษฐาทวีสินนะครับปรากฏว่าทำให้ล่าสุดวันนี้ฮะช่วงสายๆที่ผ่านมาเนี่ยฮะศาลรัฐธรรมนูญเขาออกประกาศเลยนะครับบอกว่าให้พื้นที่บริเวณศาลเป็นพื้นที่ควบคุมในการดูแลรักษาความปลอดภัยในวันตัดสินทั้งสองคดีดังกล่าวนะครับโดยสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญมีการเผยแพร่เอกสารข่าวนะครับระบุรายละเอียดว่าตามที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โดยนายทะเบียนพรรคการเมืองขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคในวันที่ เจ็ด สิงหาคมและกรณีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณที่ทำการศาลรัฐธรรมนูญคุ้มครองประโยชน์สาธารณะและเพื่อให้การดำเนินกระบวนพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งดังนี้นะครับ หนึ่ง กำหนดบุคคลให้เฉพาะผู้ร้องผู้ถูกร้องผู้รับมอบอำนาจหรือผู้รับมอบฉันทะหรือผู้ที่ศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นอยู่ในห้องพิจารณาคดีเพื่อรับฟังการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันดังกล่าว สอง ประกาศกำหนดอาณาบริเวณหรือพื้นที่ที่กำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญและสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยต่อไปในวันที่ เจ็ด สิงหาคม เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสำหรับการอ่านคำวินิจฉัยเรื่องพิจารณาคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลและในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสำหรับพิจารณาความเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนะฮะประกาศเรียบร้อยแล้วฮะ
ทั้งวันของทั้งสองวันที่มีคำวินิจฉัยคดีสำคัญนะครับ
อืม อ่านี่ฮะ